สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ช่องคุณหนึ่งสุรชาตินะครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับทุกคนนะครับ มาดูครับตอนนี้พ่อเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ มาเบิงเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตั้งใจแท้ครับ สวัสดีครับ
ก็สวัสดีดอก
<laughs>
สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ยมันเหนื่อยพี่น้องสวัสดีพ่อไหว กำลังซักอยู่ครับ เก็บรายละเอียด หมอลำครับ
ดูกันนะครับ
นี่แหละเบื้องหลังของหมอลำพี่น้อง
ขยันแท้ครับ มีผู้สาววันใดนี่
เก็บหน้ากับลำบาก น้อง เป็นผู้อื่นซักกับบ่มั่นใจก็ยังจะของซัก แล้วคำว่ามักมักมาลักแห้ง
อ้าวนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับตุ้มนะครับ ไหนโชว์ลายชุดหน่อยครับ ป๊าบนะครับ
ซักแล้วรีบรีบล้างครับ ซักแล้วรีบล้างแล้วก็รีบตากแดดจัดจัด เอ่อถ้าบ่ซักแล้วบ่รีบล้างบ่รีบตาก คิดตานี่ออกเบิดครับพี่น้อง เอ่อเพราะว่ามันบ่ถือกับ บ่ถือกับแฟบ ถ้าใจดีเอ่อต้องเป็นสั้นไล่ครับห้ามใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเป็นเด็ดขาดพี่น้อง น้ำยาปรับผ้านุ่มทำให้ เห็ดมันหมองครับคิดตันหมอง มันหอมกับแมนแต่ว่า ถ้าเว้าถึงความสะอาดแล้วว่าจะเป็นต้องมีน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ สองน้ำนะครับล้างสองน้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามน้ำยังดีหลายหนึ่งน้ำดีหลาย เป็นแบบ คุณไม่แขน
นี่ครับ ขนาดระดับหัวหน้านะครับ ลูกน้องใส่แบบไหนหัวหน้าก็ใส่ตามแบบนั้นนะครับ แรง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 เร็ว นี่ นี่คือชุดที่ตัดชุดของ หัวหน้าพ่อ โดนครับ ล่าสุดจะเป็นหมีหมีครับ มาอยู่ในน้ำ ปุ๊บ ว้าวเวลาซักมาสวยมากเลยครับ นี่ นะครับ ส่วนหัวนะครับ สวยมาก
หนึ่งสองสาม ครับผม เก็บรายละเอียดของชุดครับพี่น้อง ทำการซักนะครับปิดวงแล้ว เก็บการแสดงเก็บเกี่ยวการแสดงแล้วก็สิได้เริ่ม ลงทำการ เฮ็ดชุดใหม่นะครับพี่น้องจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube หนึ่งสุรชาตินะครับเพจบ้านหมอลำรัตนศิรินตาไทยราชเพจของพี่ใหญ่สุริยาน้องเจี๊ยบจิติมาด้วยเด้อครับผมจะได้กับเป็นกำลังแรงใจให้ลูกให้หลาน รัตนศิรินตาไทยราชมีลูกมีหลาน ผู้สนใจอยากเป็นหมอลองหมอลำแล้วก็มีการมีงานที่ สิหาหมอลำเป็นหมอละศพก็อย่าลืมรัตนศิรินตาไทยราชเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ